สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ดวงรายสัปดาห์ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ติดตาม และอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะ ดาวอังคารดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายมาทับลัคนาเนี่ยร่วมกับดาวเกตวันที่ ยี่สิบ นะ อ่า วันที่ สิบเก้า เนี่ยวันจันทร์ต้นสัปดาห์เนี่ยเขายังอยู่ที่ภพวินาศเดี๋ยวจะมาแล้วนะครับ เช่นเดียวกันกับดาวพุธย้ายวันที่ ยี่สิบ เข้ามากรกฎวันที่ สิบเก้า ยังอยู่ที่ราศีมิถุนนะครับ ดาวประจำตัวยังอยู่ภพวินาศอยู่ดาวอาทิตย์เป็นมหาจักรนะราหูครับยังอยู่ในภพกรรมะ เจ้าเรือนเขาเรียกว่าเจ้าเรือนปัตตนิมาอยู่ในเรือนการงานนะคู่ก็ยังส่งเสริมในเรื่องของงานอยู่ ดาวพฤหัสเนี่ยเห็นไหมดาวบุญกุศลเล็งลัคนา แล้วก็ดาวเสาร์ครับอยู่ภพอรินะพระจันทร์ สิบเก้า ยี่สิบนะอยู่ราศีพิจิกเล็งกับราหูแกยังมากวนอยู่นะ แต่แค่สองวัน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะ พระจันทร์ อยู่ที่ราศีธนูนะภพปุตตะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ พระจันทร์อยู่ราศีมังกรภพอริเล็งดาวอาทิตย์นะจันทร์เพ็ญนะยี่สิบสี่ก็ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดหลังนะครับ พอยี่สิบห้าปลายสัปดาห์พระจันทร์มาเล็งลักนี่ดาวพฤหัส ดาวพระจันทร์ มันเจอดาวศุกร์ดาวอังคารดาวเกตอ่าอันนี้เรียกว่าสายมูต้องมาละสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะภาพรวมดวงชะตาก็อย่างที่บอกแหละดาวประจำตัวยังอยู่ภพวินาศทำอะไรก็อย่ากระโตกกระตากเก็บเนื้อเก็บตัวสักนิดนึงวางแผนนะเป็นช่วงของการวางแผนคิดแผนคิดค้นโครงการคิดทำอะไรต่างๆนานานะเป็นจังหวะที่ดีเนี่ยดาวเกตเนี่ยเป็นดาวกระตุ้นเรื่องของความคิดความอ่านลางสังหรณ์เซนส์ ช่วงนี้คิดอะไรที่มันแบบแปลกๆหรือมีไอเดียอะไรบรรเจิดเนี่ยแม่มันจังหวะนี้มันเหมาะแต่อย่าเพิ่ง action วางแผนให้เรียบร้อยเนี่ยเห็นไหมคิดการใหญ่เพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเกี่ยวกับยศศักดิ์นะเกี่ยวกับความมั่นคง แล้วเป็นมหาจักรเนี่ยมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงฉะนั้นคิดอ่านทำอะไรรอบคอบและดาวพุธเห็นไหมดาวพุธก็เป็นดาวเกี่ยวกับเขาเรียกว่าเป็นดาว ความคิดดาววิเคราะห์ นะมันคนละเรื่องกับดาวพฤหัสนะดาวพฤหัสหมายถึงปัญญา ปัญญาที่แปลว่า wisdom นะแต่ดาวดาวพุธเนี่ย ก็เรียกว่าเป็นดาวคิดวิเคราะห์ เป็นดาวสติเป็นดาวแบบความคิดอ่าความคิดความอ่านความรู้นะ ส่วนดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเรื่องของปัญญา ความรู้แบบรู้แบบรู้ลึกซึ้งรู้กระจ่างรู้ในหลักการนะแต่ ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวความคิดแบบ เป็นเรื่องเรื่องนะเป็นเรื่องย่อยเกี่ยวกับตัวเลขตัวอักษรเนี่ยเป็นลักษณะของความรู้ที่เป็น เป็นทฤษฎีนะเป็นทฤษฎี เนี่ยเป็นจังหวะของการเก็บเนื้อเก็บตัววางแผนนะเดี๋ยวพอพ้นนะครับพอพ้นกลางเดือนสิงหาไปดาวอาทิตย์กลับมาทับลัคนาเป็นเกษตรเนี่ยฮะมันเป็นจังหวะก้าวหน้ามั่นคงของชาวลัคนาราศีสิงห์แล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงวางแผนครับดีไม่เสียหายอะไรนะ ให้ระวังความเครียดสักนิดนึงเพราะอะไรเพราะดาวเสาร์ใช่ไหมเล็งกับดาวอาทิตย์เป็นคู่ธาตุไฟ นะเป็นคู่ธาตุไฟฮะ ระวังเรื่องความใจร้อนอย่างที่บอกต้องเก็บเนื้อเก็บตัววางแผนให้รอบคอบโครงการที่คิดไว้ ให้วางแผนให้ยาวๆนะหรือถ้าจะทำก็ ถ้าเขาเรียกว่าลองผิดลองถูกได้ก็สามารถทำได้ครับแต่อาจจะต้องระวังในเรื่องของการ อะไรที่มันเป็นการลงทุนลงเงิน ต้องรอบคอบสักนิดหนึ่ง นะเรียกว่าทำอะไร วางแผนหรือซ้อมลองผิดลองถูกก่อนอย่าเพิ่งเอา เอาเงินจริงๆของเราไปลง อาจจะผิดพลาดได้เพราะอะไรดาวพุธดาวการเงินยังอยู่วินาศอยู่อ่ามันเป็นช่วงเขาเรียกว่า ซ้อมหลอกๆได้ถ้าใครจะลงทุนก็อาจจะเริ่มต้นด้วยเงินทุนเล็กๆน้อยๆให้ลองดูนะแต่คือจังหวะมันยังไม่ดี ฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือแผนการต้องรอบคอบคิดช่วงนี้เป็นช่วงกระบวนการความคิดการวางแผนครับนะสำหรับรอบสัปดาห์นี้เนาะ เนี่ยสิบเก้า ยี่สิบเนี่ยพระจันทร์เล็งราหูอีกแล้วงานเนี่ยนะมันตัวกวน คลาดนี่เขาเรียกคู่คลาดพระจันทร์นี่คืออารมณ์ความรู้สึกราหูเป็นเงามืดเนี่ยมันทำให้ความคิด หรือการเห็นในสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยบางทีมันบิดเบือนไปนะแค่สองวัน นะเรียกว่าช่วงนี้ก็ต้องเก็บตัวอยู่เฉยๆนะ <laughs> ราหูโดนพระจันทร์เนี่ยนะ แล้วก็เนี่ยพอพ้นยี่สิบ เอ็ด ยี่สิบสองไปแล้วเนี่ยโอเคแล้วพระจันทร์อยู่ในเรือนพฤหัสอ่าอย่างนี้ถือว่าโอเคนะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ยพระจันทร์ไปเจอดาวเสาร์เข้า จันทร์เพ็ญก็จริงนะ ก็วันพระ นะวันพระก็เรียกว่า อาจจะพึ่งในเรื่องของสายมูธรรมะอะไรสักนิดหนึ่งเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวพอวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยพระจันทร์มาเล็งลักเนี่ย เขาทับดาวพฤหัสดาวของบุญกุศลแล้วดาวจันทร์กับดาวพฤหัสเป็นดาวคู่ธาตุ เป็นดาวคู่ศัตรูด้วยก็จริงแต่มันเป็นลักษณะของการ balance มันเป็นศัตรูแบบ balance เพราะว่าดินไงดินกับดินเนี่ยมันมันไม่มันไม่ทำร้ายกัน ใช่ไหมไม่เหมือนคู่ ไม่เหมือนคู่ศัตรูที่เป็นลมกับไฟ ดินกับน้ำอย่างเงี้ยดิน น้ำก็ละลายดินหรือดินที่มากกว่าก็กั้นน้ำถูกไหมแต่อันเนี้ยเขาเรียกว่าดินกับดินครับ ดินกับดินมันก็กลมกลืนกันไปงั้นเป็นคู่ศัตรูที่ไม่ได้รุนแรงอะไร นะครับและและเขาเล็งเนี่ยเขาเล็งดาวศุกร์ดาวอังคารนี่ ถือว่าใช้ได้นะถือว่าใช้ได้เลยนะไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวแล้วพระจันทร์เนี่ยนะวันที่ยี่สิบ สาม ยี่สิบสี่เนี่ยพระจันทร์อยู่ภพอริแบบนี้เขาเรียกว่าได้อุดมเกณฑ์ นะ ปัสสาวะมีพระเคราะห์ภูมิสุขเกาะพระจันทร์สูงเรือนดีทวีคูณกัมมะกูลอริเขาเห็นไหมงั้นพระจันทร์อยู่อริไม่ใช่ว่าไม่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ถือว่าดีและดาวจันทร์ที่อยู่ในราศีมังกรเขาเรียกว่าตำแหน่งจันทร์อดิศร ให้คุณ เพราะพระจันทร์ธาตุดินอยู่มังกรธาตุดินน่ะดีเพียงแต่ว่ามีดาวเสาร์เนี่ยคู่เนี้ยทำให้เรียกว่ามีความวิตกกังวลความรู้สึกภายในจิตใจโดนดาวเสาร์ที่เป็นดาวแห่งความโทษทุกข์ความเครียดรบกวน ระมัดระวังซะหน่อยนะแต่พอตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้ดีเลยทำบุญทำกุศลเนี่ยวันพระเนี่ยวันพระอยู่ที่ยี่สิบสี่วันพระ ทำบุญตักบาตรนะ เสริมดวงชะตาไปแล้วพอถึงตรงเนี้ยบางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันให้คุณเพราะอะไรดาวพฤหัสเล็งดาวเกต เนี่ยและดาวอังคารกับดาวศุกร์แล้วดาวคู่มิตรเนี่ยทับลักอยู่เล็งดาวพฤหัสย้อนกลับไปกลับมาแบบนี้เขาส่งกระแสถึงกัน มุมเล็งกับมุมทับเนี่ยเขาเรียกว่า ถือว่าให้ ผลแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ น่าเนี่ยเป็นดาวดีทั้งนั้นเลยนะครับดาวศุกร์ก็ดาวกัมมะไงการงานเห็นไหมการงาน ดาวเสาร์ก็อ่าดาวอังคารก็เป็นดาวสุภะดาวพันธุหลักทรัพย์สุภะก็คือความรุ่งเรือง ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะการงานกับดาวที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มาสนับสนุนแบบนี้มีดาวเกตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวพฤหัสโอ้โหอันนี้ถือว่าดีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ก็เป็นสัปดาห์ที่ดีนะครับไม่ได้เสียหายอะไรเพียงแต่ก็อย่างที่บอกภาพรวม คิดอ่านทำอะไรให้รอบคอบวางแผนให้นิ่งให้แน่นอน รอไปอีกสักสองสัปดาห์สักประมาณเดือนหนึ่งอะ จังหวะดีๆในชีวิตกำลังจะมา พอดาวอาทิตย์เข้ามาตรงนี้นะเดี๋ยวดาวศุกร์เข้าเป็นเกษตรดาวอังคารก็เป็นมหาจักรโอ้สวยงามนะเริ่มดีแล้วครับชาวลัคนาราศีสิงห์นะประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวก็ เราติดตามกันต่อในสัปดาห์ต่อไปแล้วก็เดือนถัดไปดวงเดือนสิงหาเดี๋ยวก็จะตามมานะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ติดตามด้วยครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ